สบายดีเอื้อย
จ้า สบายดี
โดยทางเราก็มาครั้งแรกครั้งอิฐเนาะ
แม่น
ชื่อว่าจั่งใดน้อ
สาวใหญ่
สาวใหญ่ โอ้ อายุจักปีเอื้อย
ก็38แล้ว
38 ปี โอ้ 38ก็ยังงามแท้เนาะ
แม่นบ่
แม่น
38เพราะว่าก็เอิ้นไว้ก่อนมันก็สิเป็นปีใหม่แล้วเดะ <chuckles> จักหน่อยก็วันเกิด
อืม อั่น ก็คือทางเอื้อยก็มี เคย มีครอบครัวบ่
แม่นมีครอบครัวมาแล้วลูกหนึ่งคนได้มาแต่โรงเรียนเมื่อกี้
อืม ลูกจักปีเอื้อย
ลูกฮะ
แม่น
เก้าแล้วเดะ
9 ปี
อืม
ลูก9 ปี ประมาณเอื้อยเอาผัวนี่อายุ เอาผัว อั่น แบบว่าเอื้อยเอาผัวนี่แต่อายุจักปีเกาะ ประมาณ
ก็ประมาณ28นี่แหละ27 28 28
นั่นแหละ ก็เอื้อยคือสิอยู่นำเพิ่นก็แบบว่าตอนนี้หั้นเลิกรากันแล้วบ่
แม่นเลิกรากันแล้ว
จักปีแล้วเลิกรากัน
ก็พู้นแหล้วตั้งแต่ลูกยังน้อยพู้นแหละ
อ๋อ เป็นจั่งใดจึงว่าเลิกรากัน
ตั้งแต่ลูก มันก็จะผิดกันตั้งแต่มื้อท้องพู้นแหละว่านี้ซะเราแบบว่าเราถือพาแล้วก็เขาก็ติดผู้ใหม่หั้นเด้มันไปแบบก๊อกๆแก๊กๆตั้งแต่เริ่มพู้นแหละแล้วก็พอได้ลูกแล้วก็เราก็เลยแบบแยกย้ายมาอยู่พี้เดะมาอยู่บ้าน
อืม อืม เอ้า แต่กี้เอื้อยอยู่ไส
แต่กี้อยู่บ้านอีกของพ่อทางเหนือพู้น
อืม โดย
มันเป็นบ้านพ่อบ้านแม่เรานี่แหละเพราะว่ามาสร้างเรือนสร้างบ้านอยู่ในนั้นแหละ
โดย
มันบ่แม่นว่าสร้างบ้านผัวแต่ว่าสร้างบ้านเรือนบ้านพ่อบ้านแม่แต่ทีนี้แล้วก็มันบ่เข้าใจกันแล้วก็มาอยู่เรือนเราเองแบบนี้นะตัวนั้นก็เรือนเราคือกันเราสร้างแต่ว่าเราได้เบิดเรียบร้อยแล้วนะแบบนี้
อืม โดย ๆ ๆ ก็เลย
อืม
อันน่ะ เลิกกับผัวก็เลยมา ตอนนี้อยู่เรือนไผซะเอื้อยตอนนี้
ตัวนี้ฮะ
แม่น
ตัวนี้เป็นเรือนอันเอื้อยเองตัวนี้หั้นนะ
เรือนเอื้อยเอง แต่ว่าอยู่พู้นน่ะขายแล้วบ่ดินอยู่พู้นน่ะ อยู่บ้านพู้น
อยู่พู้นก็เพิ่นเอาเด้ผัวแหละเอา
อ๋อเพิ่นเอา
ผัวเพิ่นเอาเบิดแม่น
ก็เลย เราก็เลยย้ายมาพี้เนาะ
แม่น
มาปลูกฐานอยู่พี้
โดย
อันนี้ก็เป็นร้านของเอื้อยเองบ่นี่
แม่นเป็นของเอื้อยแล้วก็แบบเป็นร้านเป็นเรือนนั่นแหละอยู่ในนี้แล้วก็อยู่เรือนอยู่แล้วก็
แม่นๆร้านกับเรือนอยู่นำกัน
อยู่นำกันเป็นของเอื้อยเองก็เพิ่นเฮ็ดให้อยู่ให้เช่าว่านี้ซะ
อืม อืม
อยู่ก่อนผ่อนทีหลังว่านี้ซะ
เอ้า เอื้อยเช่าบ่นี่ค่ะ
แม่นๆ
อ๋อ
บ่แม่นแต่เช่าดินน่ะเป็นของเราแบบว่าเรือนนี่นะว่าง่ายๆซะสร้างให้อยู่ก่อน
อ๋อโดยๆๆ
สร้างให้อยู่ก่อนสร้างให้เช่าก่อนได้เท่าใดแล้วก็ผ่อนจ่ายแบบนี้นะ
เว้าง่ายง่ายนี่คือทางเอื้อยเพิ่นนี่ อั่น ดินนี่เป็นของเรา แต่เวลาเฮ็ดโครงร่างเรือนนี่เป็นได้เช่า อันนี้แม่นได้
อืม
อ่า ดาวน์เพิ่น
แม่น
โอ้ เบิดนี่เท่าใดเอื้อยนี่
ก็หลายเติบเดะตอนนั้นหั้นเนาะ
อืม ก็ถือว่า
ก็รวมๆเบิดทั้งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็พู้นแหละ ก็แต่กี้มันก็บ่ได้แพงคือนี้เงินก็หว่าง 5-6 ปีหลังนี่นะ
6 ปีละ5-6 ปีหลังนี่ก็เงินประมาณ300,000เอ้ยเนาะ
อืม
300,000หรือว่า
ประเงินแบบว่า
250,000นี่แหละ
250,000 300,000 หั้นเดะ
แม่นมันก็สิว่าบ่แพงเนาะ
อืมๆมันก็อยู่ในประมาณนั้นแหละ
คือว่ายังเก่ง 150,000 100,000หรือ150,000เนาะ คันส่ำนี้หั้นนะ
แม่น150,000 แพง
แต่ตอนนี้หาถามว่า100,000 150,000เฮ็ดได้บ่ บ่ได้เนาะ
บ่ได้เดะ
บ่ได้ 100,000กับ150,000นี่ได้แต่เสากับโครงร่างเนาะ เราขึ้นเล็กน้อยซื่อซื่อ
อืม
แต่ว่าสิเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดบ่ได้
ก็ถ้าว่าไล่เบิดรวมๆเบิดก็มันก็หลายมันก็กว่าแล้วแสนมันเป็นแบบของแต่ของเพิ่นเบิดเดะ
อืม
นับแต่อันนี้ของเพิ่นเบิด
โอ้
หมดเลยนับแต่ของเพิ่นเบิดบ่มีหยังมีแต่เราแบบให้เพิ่นเลามาสร้างให้โลดหั้นเดะมันตั้งแต่เริ่มต้นพู้นก็เงินเลามันก็หลายเติบหั้นแหละ
แม่นๆๆ
บ่ยังบ่ได้ถอกบ่ได้หยังเดะ
อื
เพิ่นเริ่มขึ้นมาก็ว่าไงเพิ่นใจดีหั้นแหละเพิ่นรู้ตนสองแม่ลูกอันหยิบเครื่องอยู่ในเดะในเรือนของแม่
ม โดย
เพิ่นเห็นแบบหยิบเครื่องแล้วแหละเอื้อยแล้วว่าอยากได้เด้ว่าเรือนน้อยๆจักหน่อยหนึ่งออกมาอยู่เป็นร้านก็ได้หั้นนะก็เลยว่าอ้าวเพิ่นเว้าเห็นแล้วก็เลยอยากเฮ็ดให้เพิ่นว่าเฮ็ดให้แล้วเฮ็ดไปหน่อยหนึ่งแล้วเพิ่นว่าโอ้มื้อใดได้สิผ่อนเบิดอันนี้ตายคักล่ะพอบัดนี้เฮ็ดไปสร้างขึ้นไปเป็นหลังคาหั้นเดะ
อืม โดย
พอแล้วพอซะว่ะบ่เฮ็ดซะมันสิบ่มีเงินจ่ายแล้ว
<chuckles>
เพิ่นเลยว่าหาผัวหาผัวมาหาผัวแล้วได้ผัวแล้วให้ผัวผ่อนจ่าย
อืม โดย
สิไปหาอยู่ไสล่ะหยิบแต่เครื่องอยู่ในนี่นะ
<laughs> เพิ่นก็เลยวางแผนว่าให้ไปหาผัวซะ
หาผัวเออหาผัวแล้วไปหยิบเครื่องอยู่นี่แหละโอเคก็เลยบ่จักสิหาผัวอยู่ไสบัดนี้แล้วบัดนี้แหละเพิ่นละเว้าว่าก็ยังบ่ออกมาบ่ได้คือเก่าในเรือนเดะเฮ็ดให้แล้วแบบนี้นะแล้วบัดนี้แล้วเพิ่นก็เลยแบบว่าเอาเฮ็ดให้เบิดหลังซะ
เออ เออ โดย เออ
เฮ็ดให้เบิดหลังเฮ็ดให้เบิดหลังแล้วแหละกะเลาะกะโลก็เอามาหมดเนาะสีก็เอามาหมดประตูแต่บ่มีประตูม้วนให้ประตูเหล็กอันนี้ให้อ้ายเฮ็ดให้แล้วว่า
โดย ๆ
เฮ็ดมาแล้วบัดนี้เพิ่นอ้าวเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เงินขึ้นเพิ่นบ่มียืมเจ้าหนี้อีกเฮ็ดอีก
<chuckles>
เจ้าหนี้ก็บัดนี้มาอยู่แล้วเพิ่นงานเพิ่นยังบ่ทันมีเดะหยิบเครื่องก็ยังบ่ทันเห็นลูกเพิ่นป่วยบ่สบายเด้ลูกก็ต้องไปรักษาลูกอีกไปคลินิกทีหนึ่ง900,000คือเป็นท่านหมอบุญโฮมเนาะเพิ่นจะเอาแพงเดะ
แม่น แม่นๆ ก็คือว่ายาเพิ่นก็ดีแหน่ว่าซั้นซะ
คันเพิ่น ยาเพิ่นดีแล้วเพิ่นสิแพงแพงแล้วไปแต่ละมื้อแล้วแพงแล้วเบิดเงินบัดนี้บ่มีเงิน
แม่น อืม
เฮ็ดจั่งใดน้อยืมเงินเขาบัดนี้เป็นหนี้หมู่จักหมื่นสองหมื่นนี่แหละบ่จักทางไปบัดนี้แล้วผู้น้องว่าชวนไปอั่นเช่าอยู่สวรรค์
โดย
เออแล้วก็เลยปะเรือนไว้ก่อนเด้อบอกเจ้าหนี้ว่าไปหาเงินทางพู้นแล้วจั่งมาผ่อนคันได้ผัวอยู่พู้นก็สิให้ผัวผ่อนช่วยหั้นนะ
<laughs> บ่หาเงินไปหาผัวได้พู้นก็หาช่วยกัน ผ่อนช่วยกัน แล้วก็สร้างสานำกันเนาะว่าซั้นซะเนาะ
ผ่อนช่วยกัน แม่นได้ผัวก็สิเอาผัวผ่อนบัดไปฮอดสวรรค์ได้3-4 ปีมายังบ่ได้ผัวอยู่
เนาะ
กลับมาคือเก่าอีกบัดนี้
อืม แต่
บ่รอดแล้วกลับมาแบบว่าไปพุ่นเพิดมันมีโควิดอีกเดะ
แม่นๆ คือช่วง 2-3 ปีคือหลังโควิดเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นมีโควิดอีกแล้วก็มีแบบบัดนี้มาอีกเงินขึ้นเงินแพงอีกเดะ
อืม
ของขึ้นของแพงแบบ เอื้อยก็ต้องซื้อข้าวซื้อน้ำส่งลูกไปโรงเรียนอีกเดะย่างไปส่งลูกอีกย่างไปซื้อเครื่องอีกเพื่อสิหยิบเครื่องได้อีก
แม่น ตัวคนเดียวว่าซั้นซะเนาะ
ตัวคนเดียววิ่งไปวิ่งไปวิ่งมาบัดเครื่องขาดอีกก็วิ่งไปปิดประตูอีกบางทีลูกค้ามาหาก็บ่เห็นดอกไปซื้อเครื่อง
อืม
อันแล่นไปแล่นมาจนหัวปั่นว่านี้ซะบางทีก็ท้อเดะหากก็ว่าสู้ไป
โดย
บัดเห็นคนทุกข์อีกก็ยังอยู่ได้หั้นนะท้อแรงไปนำ
<chuckles> โดย ๆแบบ สู้ทุกข์กว่าเราว่าซั้นซะเนาะ เพิ่นก็ยัง ดิ้นรนคือกัน เขายังอยู่ได้แบบซี้นะ
ก็เอาแบบว่าเอาธรรมะช่วยช่วยไปแล้วก็เลยอยู่ได้ไปหั้นนะว่านี้ซะ
โดย แม่นๆ
แล้วบัดนี้เราก็โอ๊ยบ่ไหวตอนนี้มันแพงเดะเขาก็ขึ้นเขาเช่าห้องขึ้นเป็นเงินพันเป็นเขาไล่เป็นเงินบาทว่านี้ซะ
อืม
เป็นเงินบาทแล้วก็เลยเอื้อยก็ว่า บ่ไหวแล้วว่ะตอนนี้เอ้ยข้อยสิเมืออยู่บ้านแหละเมืออยู่บ้านแล้วก็อย่าฟ้าวถามเด้อเงิน
อืม
ให้หาก่อนเด้อว่านั้นเดะ
อืม ก็เลยบอกเขาแนวนั้น
เออบอกเขาอีกผ่อนอีกมาเพิดมันเป็นเดือน6เดะเดือน6เดือน7เนาะดำนาอีกเดะ
ก็ดำนาบ่ได้มีเฮ็ดงานบัดนี้ บ่ได้เฮ็ด
บ่มีงานไปทำบุญก่อนว่าล่ะเอ้าคือบ่เปิดร้านซะ
อืม อือฮึ
หาเงินซะหาก็ยังบ่ได้คือเก่าหั้นแหละยังบ่มีบุญเดะซะ
อืม
คันมีบุญอย่าหากันได้ก็ได้เพราะว่า
แม่นๆ เราขายเครื่องขายของตามงานบอกงานบุญเนาะเอื้อยเนาะ
บ่เพิ่นบุญไปทำบุญ
โอ้
ไปโมไปนอนอยู่วัดซะก่อนหั้นนะความหมายคือมีไปภาวนาซะก่อนภาวนาบุญให้มันเต็มที่ซะก่อนเผื่อมีบุญอุ้มชูแล้วสิมีเงินใช้หนี้เจ้า
โอ้ อืม ความคิด
ทางนี้เดะ
อ๋อ ๆ ๆโดย
ทางนี้ใช้บุญเดะเพราะว่าพึ่งไผยังบ่ได้แล้วเดะพึ่งทางผู้ใดก็ผู้ใดก็บ่ค่อยมีหั้นนะว่านี้ซะพึ่งทางผีเอาแบบนี้หั้นนะไปบางทีผีเพิ่นเมตตาเดะซะข้อยก็มีเงินถอกเจ้าเบิดว่านี้นะว่านี้เด้เพิ่นก็เลยให้ไปก่อนก็ไปทำบุญไปทางนั้นแหละจนมาอยู่ฮอดประมาณลูกเข้าโรงเรียนเนาะเดือน9เดือน10แล้วก็มาเปิดร้านเป็นปกติเป็นเดือน10เนาะว่านี้ซะเดือน10เดือน11มานี่เด้
อือฮึ เออก็เลยว่าโอเค
แล้วเราก็เฮ็ดมานี่ เราก็เฮ็ดมานี่แล้วก็พอดีเพิ่นมาลงทุนนั่นเฮ็ดขายขนมให้อีกเดี๋ยวนี้นะว่ะลงทุนขายขนมเพราะว่างานยังบ่ทันได้ปานใดเดะสิบ่มีเงินกินให้ลูกไปโรงเรียนเพิ่นก็ความคิดของเพิ่นหั้นนะเพิ่นใจดีเพิ่นใจดีเอาขนมมาแล้วก็ไปยืมกู้เงินมาอีกหั้นเดะหนี้ก็เพิ่มขึ้นอีกบัดนี้
อืม อืม โดย <chuckles>
เพิ่มขึ้นอีกหลายๆเนาะ
เออ แบบ
หลาย
คือทางเอื้อยนี่ หยิบเครื่องหยิบชิ้นหยิบหยังนี่ แต่จักปีเด้อเอื้อย
ก็พู้นแหละแต่4-5ปีพู้นแหละ
อืม
ตั้งแต่ลูกยังน้อยพู้นแหละไปเรียนมาเพิ่มอีกเดะ
มันก็คือดีเอื้อยเนาะ คือทางเอื้อยก็มี วิชาติดตัวเนาะเอื้อยเนาะ
ดีแต่เราอยู่ในบ้านเพิดลูกค้ายังบ่ทันรู้จัก
แม่นๆ อยู่ใน คันอยู่นอกแค่แปะทางใหญ่เนาะ
แต่ลูกค้าบ่ทันรู้จักแล้วเงินเราต้องหมุนทุกมื้อเดะ
โดย
ลูกก็ต้องกินไปโรงเรียนเดะลูกป่วยเดะคนเดียวสมมุติว่าลูกป่วยขอนำแม่นำพ่อได้เนาะก็รอดไป
แม่น
อันนี้ขอนำเอื้อยนำน้องบ่รอดบ่รอดได๋เพราะว่าเขาบ่มีก็คือบ่มี
แม่น อ้าวพ่อแม่เอื้อยน่ะเสียเบิดบ่
แต่ แม่น
โอ้ ก็เลยพึ่งพาตัวเองเนาะ
แม่นถ้าพ่อแม่บอกว่าบ่มีนี่เพิ่นยังไปหายืมให้เดะ
แม่นๆๆๆก็
แต่เอื้อยน้องบอกว่าบ่มีก็คือเขาคือเบิดได๋
จักเขาสิเอามาไสเนาะ เราเบิ่งเขาก็เนาะ
แม่นเขาก็บ่กล้ายืมให้เดะยืมเขาก็สิเป็นหนี้เขาอยู่เดะหั้นนะ
แม่นๆๆๆๆบ่ติ
ก็มัน คันพ่อแม่เพิ่นยังว่าขายงัวขายควายให้เนาะ
แม่นๆ
แม่นเดะพ่อแม่เพิ่นยังให้
อืม
อันนี้เราต้องพึ่งตัวเองเด้ ดิ้นรนไปช่วยตัวเองเบิ่ง
ทางเอื้อยก็เลยเปิดร้าน ตัดหยิบแล้วก็ขายเครื่องผสมกันเลย ตอนนี้ก็คนมาหยิบเครื่องหยิบหยังก็หลายบ่เอื้อย
เดี๋ยวนี้ก็ไคๆแหน่มีมาแล้วแบบเรามาอยู่บ้านเขาก็รู้จักแหน่
อืม อีกอย่างก็มันใกล้มีงานดอกงานดอง งานดอกงานบุญเนาะ
แม่นแล้วก็เริ่มมีเงินดองก็เขาก็รู้จักแหน่แล้วก็พากันมาลองหยิบเบิ่งว่ามันหยิบงามบ่จั่งซี้หั้นนะ
อื ม แม่น
ลองเบิ่ง
ก็ทางเอื้อยก็หยิบเสื้อแหน่ หยิบซิ่นแหน่
แม่นหยิบไปได้เบิด
โอ้
แล้วก็ถ้าผู้ใดแบบว่าเขาอยากเรียนนำแหน่ก็รับหั้นเด้ทั้งน้องๆนุ่งๆ
รับสอนนี่
แม่น
ก็คือทางนั่งนี่ก็เอื้อยก็รับสอน
แม่น
โอ้ถ้าสอนเด้อเอื้อย
แต่
รับเป็นเงินเท่าใดเกาะคันว่าสอน
ก็บ่หลายแล้วลมกัน
เว้ากันเนาะ ว่าแต่เราสิ
แต่ว่าเพิ่นบ่เป็นก็ให้อยู่ต่อ
แม่น เว้าง่ายเราก็สิสอนแบบเรื่องราคาส่ำนี้ส่ำนั้น แล้วเราก็จนสอนแบบละเอียดเลยเนาะ
แม่นจนเป็น
ถ้าเป็นแล้วจั่งออกไป คันบ่เป็นคือบ่ให้ย้าว่าซั้นซะเนาะ
แม่นจัง อืม
เอาไปเอามาคันว่าเราบ่เป็นคักบัดออกไปบัดย้านว่า
อืม
ก็ย้านว่าเสียเนาะ แบบว่า โอ๊ย เอ้า คือว่า อั่น เรียนนำเลาบัดคือว่าบ่เป็นละเอียด
อืม
แต่คือเป็นแบบนี้แบบนั้นเนาะ ก็จะเสียชื่อเราอีกเนาะ ผู้เราสอนเนาะ
แม่น อันที่แบบสอนนี่ก็เราก็แบบคนยังบ่ทันรู้จักเนาะคือว่าในซะเราก็เรียนไปนำสอนไปนำถ้าเราเขาคนอื่นรู้จักหรือว่าเรามีนักเรียนเราก็พออยู่ไปแบบนี้นะ
แม่น อื
อันนี้เราก็บ่ได้มีเดะเราก็มามีนี่แหละแล้วก็
ม
เรียน
ก็พอได้
อยู่พู้นก็มีอยู่สวรรค์ก็
แต่ตอนนี้ถามว่า ได้บ่ก็พออยู่พอกินบ่เอื้อย
มันก็พอแต่กินสองแม่ลูกหั้นแหละมันบ่พอใช้หนี้
หนี้เดี๋ยวนี้ให้หนี้ไผเดี๋ยวนี้หั้น
หนี้มีเบิดเรือนเบิดหลังนี่แหละแบบต้องผ่อนเขาแต่ละเดือนหั้นเดะ
โอ้ เป็นเท่าใดเดี๋ยวนี้หั้นยังเหลือเดี๋ยวนี้หนี้
บ่จ่ายก็ยังก็พู้นแหละก็ว่า8-9หมื่น ก็สิว่า
โอ้ 8-9 หมื่น
อืม
แบบไผสามารถลงทุนแบบว่าอยากเฮ็ดให้เอื้อยแบบซี้นะ
ก็เจ้าหนี้เขาหั้นแหละเขาเห็นแล้วเขาก็เฮ็ดให้
โอ้ เว้าง่ายง่ายคือทางเอื้อยเว้ามานี่ของเจ้าหนี้เขาแล้วมาแล้วเขาเห็นว่า เออ อันนางอันนี้บัดเรือนชานคือบ่มีแบบนี้นะ
อืม
ก็เลยแบบว่าอยาก เออ แนวใดก็สิเฮ็ดให้แล้วเจ้ามาฟ้อนข้อยตามหลัง
แม่น
ก็คือเพิ่นมาเห็นเฮ็ดเรือนให้แล้วบัดทางเอื้อยนี่บ่มี อั่น เงินคำสิมาเปิดร้านเสริมสวยก็เลยว่า อะ เงินนี่ข้อยให้เจ้ามาเปิด อั่น อันน่า ขายเครื่องขายของ ก็ให้อีก ถิ้มให้อีก
แม่นให้เฮ็ดให้อีก
แล้วก็เจ้ามาทอดข้อยตามหลัง
แม่น
อ๋อแนวนั้นเนาะ
ได้เลย คือความหมายของเพิ่นก็คือว่าบัดเจ้ามีผัวมีคนมามักนี่นะซะเจ้าจั่งมีคนแบบว่าช่วยเจ้าได้จั่งผ่อน
อืม
แบบตัวคนเดียวนี่เจ้าคือสิผ่อนบ่รอดหั้นนะ
อือๆๆ โดย ๆ เพิ่นก็เลยว่า อ้าว ข้อยเอาเงินให้เจ้าแล้วเจ้าไปหาผัวแหน่ <laughs> ข้อยให้ซื้อเครื่องซื้อของเข้ามาแล้วให้เจ้าไปหาผัวแล้วมาผ่อนข้อยบัดนี้
ก็ไปสวรรค์ก็มาบอกเลาว่ายังบ่ทันได้นะไปฮอดเมืองสวรรค์ก็บ่มีไผเอา
<laughs> ก็เลยบอกแนวนั้นว่าซั้นติ
ก็เลยผ่อนบ่ได้จักเทื่อแล้วก็เลยอยู่แล้วก็เลยว่าเออก็พู้นแหละมันได้พู้นแหละ
เออเพิ่นก็ยังใจดีเนาะ
ใจดีเดะใจดี
อื ม
ใจดีแรงแบบว่า
เพิ่นก็ยังบ่เห็นเดะว่าเรานี่ บ่ได้บ่หยังเพิ่นก็ยังให้โอกาสเรา ยังเฮ็ด
อืม
ให้กู้ให้ยืมว่าซั้นซะเนาะ
แม่น
อืม
ก็เพิ่นเห็นแบบนี้แหละ เห็นแบบว่าเราเฮ็ดทุกอย่างหั้นแหละเพื่อลูกก็แต่มันไปบ่ยังบ่ทันได้
โดยๆก็คือทางลูกเอื้อยก็ผู้ชาย
โอ้โฮ ผู้หญิงเดะ
ผู้หญิงบ่
แม่น
โอ๊ยผู้หญิงหรือลูกสาวคิดว่าผู้ชาย
เพิ่นเห็น เพิ่นเห็นบางทีลูกป่วยลูกหยังก็โอ๊ยกู้แล้วกว่าบางทีเพิ่นก็ให้มากู้เดะเวลาไปโรงหมอไปหยังหั้นเดะ
บางเทื่อเด็กน้อยเนาะบางคนเราบ่จัก
อ้าวมันป่วยอาทิตย์หนึ่งก็เป็นอยู่ตลอดเราเลี้ยงลูกเราสิได้รู้จักบัดนี้ว่าเขาป่วยเท่าใดเพื่อสิใหญ่ขึ้นมาส่ำนี้แล้วเขากินส่ำใดเพื่อสิเบิดเพื่อสิใหญ่ขึ้นมาส่ำนี้เบิดเงินเท่าใด
แม่นๆๆ เนาะบ่จักนมบ่จักหยังอ้าวบ่คือเราก็ขออนุญาตถามเอื้อยเนาะ
อ้าแม่น อืม
หลังจากที่เอื้อยเลิกรากับผัวทางแบบผัวเก่าเอื้อยก็บ่ได้ส่งเงินส่งคำมาให้บ่
มันบ่มีเดะจังว่า
เออก็เลยบ่ส่งเลยติดต่อลูกก็บ่ติดต่อมาเลย
มันบ่ติดต่อ
โอ
เพิ่นมีแบบ
้ เพิ่นน่าสิมีแล้วบ่จั่งว่าจั่งใดเนาะ
เพิ่นมีแต่มื้อเลิกกันพู้นแหละเพิ่นเอาไปอยู่นำในเรือนโลด
อืม แต่ก็เห็นเลยเห็นคาตาเลย
ก็เห็นคาตาหั้นแหละก็ให้เพิ่นอยู่นำกันเลยเดะ
เราก็เว้าง่ายง่ายเนาะถ้าว่าเขารักเราเขาก็บ่มีคนที่สองเนาะ
แม่น
เราก็คิดแนวนั้นแหละเราก็บ่ต้องถามเขาอีกว่า
ก็เอื้อยแหละออกมาเองบ่เอาหยังจักอย่าง
แม่นเราก็ต้องเลือก คนเราคือเว้าหั้นแหละถ้าว่าเขารักเราแท้เขาบ่มีคนที่สองถ้าเขามีคนที่สองแปลว่าเขาบ่มักเราแล้วอ้าวเขาสิมีหยังเขารักเราใจเดียวเนาะรักเดียวใจเดียวแม่นบ่ล่ะ
แม่น
ทางเอื้อยก็เลยเลิกราออกมาเลย
แม่นออกมา
เดินออกมาเลย อื
เดินออกมาเพราะว่าเราเอาแต่ลูก
ม
เพราะว่า อันเงินคำเรือนชานเฮ็ดนำกันหานำกันก็ บางทีมันบ่ได้คือลูกเดะหั้นนะ ตัวนั้นเราก็ว่าปล่อยไปแหละเรือนชานบ้านช่องเดี๋ยวเราไปเฮ็ดเอาใหม่เดะแต่ลูกเราสิเฮ็ดเอาใหม่บ่ได้เดะแบบคือแบบนี้หั้นเดะ
แม่นๆ อืม แม่น เขาก็เพิ่นสิหาคนของใจได้เนาะจะคือเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่นก็เว้าพื้นว่าได้ใหม่อะแม่นอยู่ได้ใหม่แต่ว่าลูกคนนี้น่ะเบ่งออกมาแบบนี้เลี้ยงแบบนี้น่ะมันบ่คือเก่า
<chuckles> แม่นแม่นก็แม่นอยู่บ่ติทางเอื้อยเพิ่น
ก็คือพ่อกับแม่แหละจักสิไปหาพ่อแม่ใหม่ได้บ่ก็บ่มีคือเพิ่นเสียไปแบบนี้เนาะก็คือบ่มีแล้ว
เนาะก็คันว่าพ่อกับแม่เราต่อให้เพิ่นเป็นหยังกับเนาะมันก็แทนกันบ่ได้ว่าซั้นซะเนาะ
ก็คือบ่ได้แล้ว แทนกันบ่ได้อันนี้ลูกก็คือกันเพราะว่าเอื้อยก็บ่รู้จักว่าความลำบากของคนถือพาเนาะเพื่อสิได้9เดือน
อืมแม่น
แล้วก็เพื่อสิเบ่งคลอดอีกรอดตายเบ่งออกมา
แม่น รอดล้มรอดตายเนาะ
แม่น
ย่างแต่ละมื้อแต่ละวันการกินอันอยู่ก็อดหากปากหิวเนาะ
แต่กี้เห็นว่ากินข้าวกินข้าวแล้วแย่งกันกินแม่ว่าแม่บ่กินแม่บ่ได้กินแม่ว่าให้ลูก บ่ได้เชื่อเดะว่าแม่ว่าบ่ได้ลูก
อืม แม่กินลูกอิ่ม
อืม
ลูกกินแม่อิ่มว่าซั้นซะเนาะ
แต่กี้เพิ่นเว้าว่าแม่บ่ได้กินนี่ตอนคือต้มไก่เนาะเพิ่นว่าแนวนี้เดะแม่บ่ได้กินเดะว่าอยากให้แต่ลูกคิดว่าเพิ่นเว้าขี้ตั๋ว มาเดี๋ยวนี้รู้จักว่าแม่ก็บ่ได้กินเด้ลูก หาให้แต่ลูกอันนี้
แบบเห็นลูกกินก็มีความสุขบ่มันก็ตื้นตันใจจั่งซี้เนาะ
แม่นแหละ
แบบคือทางเอื้อยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนี่แฮ่งรู้เบิดเนาะ
แฮ่งรู้เบิดแหละ เพราะว่า
เพราะว่าเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ว่าซั้นซะเนาะ
เราสิกินก็กินบ่ได้เดะ มีอย่างเดียวนี่ก็ไว้ให้ลูก
แม่น
คือนมก็มีกล่องหนึ่งเนาะไว้ให้ลูก บางทีลูกบ่ได้กินเดะซะ ก็ไว้ให้ลูก
นั่นเดะ ก็คือทางเอื้อยนี่ก็ผ่านประสบการณ์มาเบิดเนาะ กับการเลี้ยงลูกนี่ก็ถือว่าโชคร้ายเลยเนาะ
แม่นโอ้ แบบรู้สึกแบบว่าแพงพ่อแพงแม่ที่สุดในโลกนี้ว่า
แม่น
โอ้ เพิ่นแฮ่งได้เราเจ็ดแปดคนยังเลี้ยงเรา
แม่น กุ้ม
ลำบากส่ำใดกุ้มได้บัดเราสิเลี้ยงลูกคนเดียวนี่ป๊าสิถิ้มไปบ่วะ
ได้ว่าซั้นซะเนาะ
สิถิ้มไปหาเงินบ่วะ บ่กล้าถิ้มบัดนี้นะ
อืม
เบิ่งสิลองเลี้ยงเบิ่งแบบนี้นะ สิคลานไปนำกันแล้วก็คลานไปนำกันนะ ไปกินนำบุญนำศีลไปแบบนี้นะ
อืม
พาลูกไปกินนำบุญนำศีลไป
แม่น คันมีงานบุญช่วงนี้คือบ้านเมืองเราผัดเฮ็ดงานบอกงานบุญเนาะ
ไปนำวัดเดะ
ในบ้านที่พากันไปนำกัน เอาไปลูกป่ะไปกิน แม่นความ แบบซั้นก็ได้คือกัน
ข้อยไปอยู่นำวัดไปนำแบบว่า ไปนอนจำศีลอยู่วัดเดะ ก็ตื่นมาก็ได้กินได้อยู่นำเพิ่น
อืม
จนว่าเพิ่นเว้าว่าให้โกนหัวแล้วก็เอาลูกเพิ่นสิไปเลี้ยงให้
อืม
แต่พอดียังมีภาระอยู่ก็เลยบ่อยากโกน แบบว่าเอาเป็นแบบว่า ไปวันศีลเอาแบบนี้เดะ แบบมันทุกข์หลายแล้วก็เลยว่าให้โกนแล้วลูกแหละ
อืม
อาญาเพิ่นสิส่ง
ส่งลูก
ไปโรงเรียนเองหั้นนะ
โอ้ เพิ่นก็รับปากเฮ็ดเบิดทุกอย่างว่าซั้นซะเนาะ
แม่นแหละเพิ่นว่าให้โกนผม แต่เนาะ เพิ่นยังมีภาระอยู่ก็เลยแบบว่าสิแบบว่าภาวนาเอาไปแบบนี้ ภาวนาไปวันศีลแล้วไปเอา
ก็บ่ แม่น ถ้าว่ามีโอกาส
มีโอกาสแล้วก็ไปมื้อใดมีโอกาสแล้วไป
จั่งสิไป
เพราะว่าเพิ่นปฏิบัติธรรม
แม่น
แบบว่าเพิ่นมีแม่ขาวแม่ชีอยู่ตลอดว่านี้ซะ
อยู่ไสที่เอื้อยไปนี่
ไปหลัก19
โอ้ หลัก19เรานี่ล่ะวะ
แม่นเพิ่น
ก็ไคอยู่เนาะ
ผู้ใดไปก็สบายใจ
อืม ทางน้องก็บ่เคยไปจักเทื่อ
ถ้าไปเห็นนั่นแหละเห็นทางออกโลด
โอ้
ทางออกที่แบบว่าบ่อยากแบบว่าบ่อยากได้ บ่อยากได้หลาย
เอาแต่พออยู่พอกินว่าซั้นซะเนาะ
ความหมายคือคิดเห็นว่า โอ้ย ใช้เงินเราเด้ ใช้คำเราเด้ เราเคยได้ รถเราเด้ ความจริงมันบ่แม่นของเรา แม้แต่ร่างกายของเราก็ยังบ่แม่นของเราหั้นนะว่านี้ซะ
อืมๆ ๆ
บัดตายแล้วเส้นผมเส้นหนึ่งก็ยังเอาไปนำบ่ได้
แม่นอยู่เนาะ
ในร่างมันเป็นขี้เถ้าเบิด
อืม
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เออ บ่แม่นของเรา เราก็เลยอยู่ได้เดะ กินก็กินส่ำพออยู่ บ่แม่นว่า โอ๊ย หาแต่ซี้นแต่ปลา กินแต่ข้าวกินหยังพออยู่ไปแล้วก็อยู่
ตอนนี้
บัดนี้เราต้องกินสามคาบสามเวลา พระเพิ่นเดะเพิ่นยังกินคาบเดียวเพิ่นก็ยังอยู่
สอง
บางทีเผลอๆก็คาบเดียวบางทีก็สองเนาะ
แม่น ครับ
แล้วแต่เพิ่นถือศีล
แม่นแม่น
เราก็ลองนั่งเบิ่งคือเพิ่นเฮ็ดคือเพิ่นกินแต่คาบเช้าไปเที่ยงต้องอันนั้นไปแล้วก็ปล่อยไปจนฮอดดึกบ่เห็นตายว่ะ ก็เลยอยู่ได้หั้นเดะ
<chuckles> แม่น เพิ่นก็ยังเขาว่าเพิ่นก็ศีลเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ถือศีลเพิ่น
ศีลเพิ่นเดะเราก็อยู่ได้ เราก็เรียนไปนำเพิ่น เราก็อยู่ได้แบบนี้นะ
อืม
ทีแรกเราก็คิดหาคิดฮอดเครื่องเราเดะ
โดยๆ
อุตส่าห์สร้างกันมานำกันมาตั้งหลายปีเนาะ
ก็คือตอนนี้น่ะ เอื้อยนั้นแบบว่า แบบว่าอยู่ในเรือนกกเรือนเค้า แบบทั้งมีน้องพร้อมบ่ อยู่เรือนกกเรือนเก่า
แม่นมีน้องสาวหล้า สาวหล้าอยู่เดะ
แล้วเพิ่นอยู่นำ เพิ่นมีผัว
เพิ่นมีผัวแล้วให้เพิ่นอยู่เลย คันผู้ใดได้ก็ผู้ใดบ่ได้ลำบากคืออ้ายก็
และ
เพิ่นก็ไปสู่เมียทางนั้นเนาะ ถ้าเพิ่นลำบากก็ให้มาอยู่เรือนเขาได้
แต่คือทางเอื้อยนี่ก็ เว้าง่ายง่ายก็บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
แม่น เพราะว่ามันแยกแยกกันแล้วบ่ได้เฮ็ด
เว้าง่ายง่ายก็เราบ่เห็นพ่อเห็นแม่แล้วก็มีแต่ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตไผมีชีวิตมันเนาะ
แต่บัดนี้เฮ็ดนาก็
ถ้าเป็นหยังจั่งว่าหากันใหม่
มันเหลือบ่หลายแล้วเดะบัดนี้นะ อ้ายมันก็เหลือบ่หลายแล้วก็เลยบ่มีไผเฮ็ด แล้วก็มัน
โดยๆๆๆ
ยากเงินยากคำนำหั้นแหละ ผู้ใดก็บ่ค่อยมี เพิ่นสิลงทุนเฮ็ดนาอีกก็หลายอย่าง
แม่นแม่นก็บ่ติเนาะเอื้อยเนาะ
ก็เลยอาศัยภาวนา <laughs> บางคนก็แบบ
<laughs>
อันนี้คือเอื้อยภาวนาไปเดะ ใส่บาตรแล้วภาวนาไป แล้วก็มีคนป้อนๆไปจัก5
อืม
โล 10 โลแล้วก็รอดไปแต่ละเดือน
แม่น แม่น ว่าพื้นว่าเนาะ เว้าง่ายง่ายก็คือมัน เราเข้าวัด ฟังธรรมนี่มันก็ดีเนาะเอื้อยเนาะ
ดีเดะ
บางทีเรารู้สึกใจ
ฝากเอาไว้โลดผู้ใดที่แบบว่า
สงบ
คันเฮ็ดได้นี่
แม่น
ดี เฮ็ดได้แล้วดีแรง
เออ
แบบว่าอยากให้เฮ็ด คันเฮ็ดได้เนาะ ไปลองเบิ่ง เพราะว่าเอื้อยน่ะเนาะ คันไปนั่งในไสก็ต้องบอกแบบนี้เดะซะ ทางอื่นมันเลือกบ่ได้เดะ บอกได้แต่ทางเดียวนี่แหละ แต่ว่ารู้ว่าเราเฮ็ดได้บ่ส่ำใดบ่รู้
อืม
แต่รู้แต่ว่าเราสบายใจ
โดยๆ ก็คือทางเอื้อยก็กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้ ข้าวเที่ยงเด้
กินแล้วแต่เช้าอ้อ
ข้าวเที่ยงเด้
ข้าวเที่ยงนี่ยังเด้อ
ยังซ้ำ แต่สิกินยังบ่
ตอนเที่ยงบ่โอ้
<laughs> แม่น
ยเดี๋ยวไปหากินลองเบิ่ง
<laughs> โอเคเนาะ ทางเราก็รบกวนทางเอื้อยก็โดนพอสมควร ทางน้องก็สิได้ขอตัวเมือก่อนซะเด้อเด้อ
อัน
โดย อะ
จักเพิ่นช่องหยังน้อเพิ่นนี่ก็ เพิ่นบ่ได้แนะนำคือว่า
ทางช่องน้องนี้ สาวเหมยบ้านป่า ฝากติดตามแหน่เด้อซะเด้อ <laughs> บอกให้เอื้อยติดตามอีกอะ
พยายาม
ทางน้องก็สิได้ขอตัวเมือก่อนเด้อซะเด้อ อะ
จ้ะ
สบายดี